สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะกลับมาดูของคนที่เกิดในราศีกันย์นะครับ ประจำปี 2560 นะครับว่า ชาวราศีกันย์พื้นฐานในปีหน้านี้นะครับ มีพื้นฐานดวงในทางการเงินการงานเป็นอย่างไรลองมาดูนะครับ ลองมาดูที่ใบแรกนะครับ เป็นการเงินนะครับ ขอเลือกออกมานะครับ การเงินนะครับ The World The World หมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นการเงินของชาวราศีกันย์นะครับ ปีหน้าก็เป็นอีกหนึ่งปีนะครับ ที่ไม่ดูแล้วไม่น่าจะลำบากในเรื่องของการเงินนะครับมีเงินใหม่ๆไหลมานะครับ สามารถทำธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านการเงินได้นะครับ เรื่องเงินเรื่องทองของชาวราศีกันย์ปีหน้าเป็นอีกหนึ่งปีที่มีจับจ่ายใช้สอยอย่างคล่องมือนะครับ มันไม่ค่อยขัดสนเรื่องการเงินนะครับ ถึงมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่แล้ว ก็มีแนวโน้มนะครับว่าจะดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการเงินเป็นอีกหนึ่งปีที่ชาวราศีกันย์ค่อนข้างสบายใจได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ชาวราศีกันย์ก็ต้องไม่ประมาทในการใช้จ่ายนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยพูดกับทุกๆคลิปนะครับว่ามันดูได้ราศีเนี่ยมันก็เป็นแค่เกณฑ์กว้างๆนะครับแล้วก็ต้องไปเปรียบเทียบกับ การเงินของดวงเดือนนะครับของปีเกิดนะครับของกำลังวันวันนี้ก็คือลัคนา ลัคนาคือราศีครับ วันนี้ก็คือดวงดาวนะครับ เราตก วันจันทร์ก็คือดาวจันทร์อะไรเงี้ยเราไปดูอีกทีว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ถ้าพูดของเรื่องราศีนะครับ เรื่องการเงินนี้บอกได้เลยว่าชาวราศีกันย์นะครับ ปีหน้าเป็นอีกหนึ่งปีที่มีจับจ่ายใช้สอยได้อย่างคล่องมือ และสามารถหาเม็ดเงินใหม่ๆนะครับ มีเงินใหม่ไหลเข้ามาในมือด้วยนะครับ อ่ะ การเงินไปแล้วก็ขอการงานแล้วกันนะครับ การงาน <coughs> แต่การงานของชาวราศีกันย์นะครับ ปีหน้าได้8ถ้วย8ถ้วยหมายถึงความเบื่อหน่ายความท้อแท้นะครับ ความสิ้นหวัง มันอาจจะรู้ความรู้สึกนะครับ เบื่องานหน่อยนะครับในปีหน้าของชาวราศีกันย์นะเป็นอีกหนึ่งปีที่ชาวราศีกันย์รู้สึกทำงานอย่างเขาเรียกว่าอะไรหมดอะไรตายอยากเบื่อหน่ายเหงาเหงาบอกไม่ถูกอารมณ์มันท้อๆแท้เบื่องานนะครับ อาจจะมีความรู้สึกอยากเปลี่ยนงานนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับความเป็นแปดถ้วยมันก็มีผลรู้สึกแค่ทางด้านของความคิดนะครับ ถ้าอดทนแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็น แค่ความรู้สึกมันก็จะผ่านไปได้นะครับ ในผลของเรื่องการงานนะครับ มันก็จะไม่มีอะไรที่ ร้ายแรงเพียงแต่ความรู้สึกเท่านั้นเองนะครับ ท่านก็มีโอกาสที่จะขยับขยายนะครับทำได้แต่ว่า ความรู้สึกเรา มันค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนึงครับ ต้องต่อสู้กับความรู้สึกพอสมควรครับการงานของชาวราศีกันย์นะครับโดยรวมเรื่องของอื่นที่เกี่ยวกับการงานมันก็ไม่ได้ให้ผลเสีย แต่ว่าความรู้สึกมันจะท้อแท้หน่อยเท่านั้นเองนะครับ ในเรื่องของความรักชาวราศีกันย์นะครับ เรามาดูอีกใบหนึ่ง The Chariot Chariot หมายถึงรถศึกนะครับ หรือว่าชัยชนะนะครับที่ได้มาอย่างยากลำบากนะครับ ถ้ามองของเรื่องความรักลองคิดดูครับว่า มันจะหมายถึงอะไรนะครับ รถศึกนะครับการต่อสู้นะครับนักรบนะครับ ชัยชนะที่ได้มาอย่างยากลำบากนะครับแต่คุ้มค่านะครับ ถ้ามองถึงเรื่องของคนที่มีคู่อยู่แล้วครับปีหน้าเป็นอีกหนึ่งปีที่ชาวราศีกันครับมีโอกาสนะครับที่จะมีปากเสียงกับ คู่ครองครับเรื่องหยุมหยิมเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆจนถึงเรื่องใหญ่เรื่องโตแต่โดยรวมๆแล้วถ้าเรามีความอดทนจนถึงสุดนะครับ เกณฑ์เลิกลาไม่มีครับปีหน้าถ้าเกิดเราทนได้จนถึงที่สุดแล้ว นะครับผมเชื่อว่า ชาริออตเนี่ยมันมีกำลังนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมว่าชาวราศีกันก็จะประคับประคองนะครับ เรื่องของคู่ครองจน ตลอดรอดฝั่งได้นะครับท่านที่ยังไม่มีคู่นะครับปีหน้าอีกหนึ่งปีถ้าเกิดมองหาใครสักคนหนึ่งหรือว่ากำลังจีบใครอยู่ปีหน้าเป็นอีกหนึ่งปีที่ มีอุปสรรคค่อนข้างนะครับผู้ใหญ่กีดกั้นหรือว่าเรื่องต่างๆที่มันเข้ามารุมเร้าเกี่ยวกับคู่นะครับอาจมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะครับแต่ขอบอกเลยครับว่าถ้าเกิดท่านพยายามนะครับอย่างเต็มที่แล้ว คนที่ตั้นหมายตาไว้เนี่ย จะไม่มีทางหลุดรอดมือท่านไปได้นะครับเพราะว่าชาริออตหมายถึงชัยชนะที่ได้มาอย่างความยากลำบากแต่เป็นชัยชนะที่คุ้มค่าเหลือเกินนะครับ มาดูอีกหนึ่งใบครับเรื่องของโชคลาภ ได้ The Moon นะครับ The Moon ความท้อแท้ความสิ้นหวังแต่ไม่ต้องสนใจนะครับเพราะมาตกโชคลาภมันก็บอกได้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้นะก็ไม่ต้องไปเล่นนะครับราศีกันก็ไม่ต้องไปเล่นเล่นไปก็ไม่คุ้มนะครับได้มาก็เสียไปเยอะกว่าที่ได้มานะครับงั้นไม่ต้องไปเล่นครับเล่นแล้วทำให้ท่านมีความทุกข์ด้วยครับความเป็นโชคลาภเนี่ยตก The Moon เนี่ยอาจจะทำให้เป็นทุกข์เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคนะครับท่านนั้นท่านไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยครับเรื่องของโชคลาภในปีหน้านะครับ มาดูอีกเรื่องหนึ่งก็คือ การเรียนของชาวราศีกัน โอ้โห10 ดาบครับ เงินดีนะ งานก็ดีนะครับ งานก็ไม่ดีเท่าไหร่แต่เงินดีนะครับ การเรียนเป็นอีกหนึ่งปีครับ ที่เรียนแล้วรู้สึกเหนื่อยหนัก ปีหน้าทำอะไรก็รู้สึกเหนื่อยหนักยกเว้นเรื่องการเงินมันอาจจะมีแบบ อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วอะไรเงี้ยคนราศีกันก็จะมีเงินเป็นก้อนเป็นอะไรอยู่แล้วนะแต่ว่าเรื่องของการเรียนก็เป็นอีกหนึ่งปีที่หนักค่อนข้างหนัก เหนื่อยค่อนข้างมากๆถ้าทำจริงแล้วเหนื่อยมากมีปัญหาให้วุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องการเรียนต้องแก้ไขนะครับงานเกี่ยวกับเรื่องการเรียนเยอะแยะมากมายนะครับอีกหนึ่งปีถ้าจะสอบเอนทรานซ์ ตรีโทเอกอะไรก็แล้วแต่ของคนราศีกันปีหน้าเป็นอีกหนึ่งปีที่ท่านต้องใช้ความพยายามค่อนข้างเยอะกว่าผู้อื่นนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีความตั้งใจต้องมีความเตรียมพร้อมนะครับถึงจะผ่านจุดนี้ไปได้นะครับสำหรับท่านที่เรียนอยู่ก็เช่นเดียวกันนะครับต้องมีความตั้งใจกว่าคนอื่นต้องมีความพยายามนะครับเพราะว่าถ้าท่านประมาทหรือละเลย มันจะได้ผลออกมานะครับที่ไม่ดี นะครับเพราะฉะนั้นต้องมีความตั้งใจครับเหนื่อยหนักนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเรียนปัญหาการบ้านอะไรแล้วแต่มันมารุมเร้านะครับต้องพยายามเคลียร์ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ มาดูอีกหนึ่งใบนะครับสุขภาพของชาวราศีกัน สุขภาพได้9ไม้เท้าครับ9ไม้เท้าก็ไม่ได้เหตุผลอะไรมากมายนะครับเลข9ก็เป็นเลขที่ดีแล้วนะครับท่านที่ป่วยอยู่ก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นนะครับท่านที่ไม่มีปัญหาอะไรก็เป็นได้แค่เล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้มีอะไรที่ดูแล้วมันรุนแรงนะครับถ้าไพ่ที่มันดูรุนแรงขึ้นมาก็ต้องเป็นเรื่องของ The Death นะครับ Tower นะครับ10 ดาบเมื่อกี้ก็แรงพอสมควรนะฮะถ้าเป็นสุขภาพ แต่มันมาตกสุขภาพเป็น9ไม้เท้าก็ไม่ต้องวิตกกังวลนะครับไม่ต้องวิตกกังวลเรื่องสุขภาพของชาวราศีกันย์ปีหน้าเป็นอีกหนึ่งปีที่ดูแล้วก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบการดูไว้แค่นี้นะครับถ้าผมพูดผิดพลาดติดขัดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ